เขาเขากดไลค์ TikTok หนูมา อ่า
สามเที่ยวแม่ สามเที่ยสามเที่ย
ขันหมากมาแล้ว ขันหมากมาแล้ว มาแล้วน้องแก้วรับด้วย วันนี้คนสวยละแต่งชุดอะไร
ว่าอยากยับสวนบักมี่มาสวนบักขนุนนี่แล้ว
มีอย่างมาแน่นอมีเงินมีทองหาบทองหาบเงินหาบ แบ่งเงินทองมาเท่าไหร่น้อหัวไฟมีบ่
มีทุกอย่างก็สิมาค้ำมาค้นอยู่นี่ล่ะเพิ่นสิให้ค้ำให้คุณบ่บ่นี่เออคันให้ค้ำให้คุณก็ขอเชิญนะเถิด
โอ้ยถ้าเจ้ามาจะสั้นไปก็ขอเปิดทางให้เจ้าเด้อมาขับมาคูดให้มาบังนะพี่เด้อ สาธุโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ที่พกเงินมาหลายหมื่นเพื่อมาให้สร้างชื่นใส่ตู้เซฟไว้ บอกกับพี่สินวลน้องประตูเงินประตูทองน้องอยู่ข้างใน จะได้จ่ายเพื่อเปิดทางเข้าไปหานวลนางแม่ผิวสี จะได้จูบน้องให้ชื่นหัวใจจะได้จูบน้องให้ชื่นหัวใจให้สมกับที่ได้ยกขันหมาก
รักเมียต้องอดทนต้องเป็นคนเคารพเมีย รักเมียต้องส่งเสียอย่าให้เมียต้องสงสัย รักเมียรักคนเดียวอย่าได้เที่ยวไปรักใคร รักเมียต้องทำใจเพราะยังไงเขาก็คือเมีย รักมากครับ
นอกไม่ได้ยินเลยอันเดี๋ยวขอขอบอกรักขอบอกรักแบบดังๆ
รักแบบดัง
เดี๋ยว เจ้าสาวซื้อหยัง
ๆใบเตยครับ
บอกรักใบเตยเอาแบบหวานๆเสียงดัง
รักใบเตยครับ
ๆไม่ไม่ได้ยินได้เนี่ยเอาบอก ไม่ได้ยิน
รักใบเตยครับ
อย่างนี้ผ่านได้ไหมคะ ได้ค่ะ อ่าผ่านได้ไม่เอาซองใช่ไหมคะ เป็นลูกสาวบ้านนี้มีแต่งามๆอันนี้ขอผ่านได้ไหมคะ
ไม่ผ่านค่ะ
อ่ะทำไงถึงจะผ่านคะทีนี้
รักเตยแค่ไหนคะ
โอ้เอาเอาแค่ไหน
เข้าจักรวาลครับ
โอ้ จักรวาลแบบนี้ผ่านได้ไหมจ๊ะ
เตยได้ยินบ่ค่ะ
เอาถามเตยดิน้องเตยได้ยินไหมจ๊ะ
เฮ้ยได้ยินบ่
โอ้ยอ่ะขอบคุณค่ะสิบพื้นน้อยไปไหมอ่ะ อ่ะสิบครั้งอ่ะนับพร้อมกันนะคะหนึ่ง สองสามสามสามสี่ ห้า ห้า หกเจ็ดแปดเก้าเก้าเก้า แทงสนุก สิบ ถูกต้องสองข้างเลย ขอบคุณค่ะเอาสวัสดีค่ะขออนุญาตผ่านด่านได้ไหมจ๊ะ อ่ะคนสวยขอผ่านได้ไหมเอ่ย อ่ะทำยังไงถึงจะผ่านคะ อ่ะมีคำถามค่ะถามว่า
ถามว่าวันครบรอบที่คบกับเตยวันไหน
โอ้โหจำได้
วันที่หกครับ
คิดดีๆหกเดือน
ใช่ครับวันที่หกครับ
ไม่น่าถามเลย
หกมีนาครับ
หกมีนาถูกต้องนะคะ เอาเอาเอาเพื่อนเจ้าสาวเอาตกลงใช่ไม่ใช่ อ่ะถูกไหมคะ อ่ะถูกอย่างนี้ก็ผ่านได้ใช่ไหมคะ ค่ะ
ไอ้ฮักเจ้าเด้อ ไอ้ฮักเจ้าเด้อ
ได้ไหมคะผ่านได้ไหมคะ อ่าผ่านได้ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณ เอาผ่านอันนี้ทางนี้ของเจ้าบ่าวนะคะซึ่งวันนี้เป็นลูกเป็นหลานของบ้านเจ้าสาวนะคะถือว่าเป็นน้องเจ้าสาวค่ะ หลังจากล้างแล้วนะคะก็จะมีการซับเท้านะคะให้แห้ง แล้วก็วันนี้ก็จะให้ทางบ้านเจ้าบ่าวนะคะมอบซองให้กับน้องใบเตยอีกสักหนึ่งซองนะคะขอบพระคุณค่ะแล้วหลังจากนั้นค่ะก็จะมีพ่อล่ามแม่ล่ามนะคะทำการผูก โลงเป็นการนำเจ้าบ่าวเข้าสู่ตามประเพณีต่อไปค่ะ
ดวงตาคู่นั้นได้มองจ้องฉันเป็นครั้งที่เท่าไร สองมือเธอนั้นจะนับอย่างไรกี่ครั้งคอยประคอง ในชีวิตนี้คงมีบางตอนบางตัวละครอยากย้อนกลับแก้ไข แต่มีสิ่งนี้ให้กลับกี่ที ฉันก็แน่ใจ อีกสักกี่หน อีกสักกี่ครั้งฉันก็จะยัง เลือกคนคนนี้ กี่ร้อยเรื่องราวตลอดชีวิตฉันช่างโชคดี ได้เคียงข้างเธอ หนึ่งชีวิตนี้ไม่เคยมั่นคง มันมีขึ้นลงสุขทุกข์เปลี่ยนแปรผันแต่สุขใจเสมอที่มีคนอย่างเธอ อยู่ข้างๆกัน อีกสักกี่หน อีกสักกี่ครั้งฉันก็จะยัง เลือกคนคนนี้กี่ร้อยเรื่องราวตลอดชีวิตฉันช่างโชคดี ได้เคียงข้างเธอจวบจนวันนี้ เรานั้นรู้ดีแค่เพียงมองตากัน แต่จะผิดไหมถ้าซาบซึ้งหัวใจ จนฉันอยากจะบอก บอกกับเธออีกสักครั้ง อีกสักหมื่นหน อีกสักหมื่นครั้ง ฉันก็จะยัง
โอ้ท่านรองก็มาครับ
เลือกคนคนนี้ กี่ร้อยเรื่องรา
ผมลุกไม่ลุกก็ได้ครับเกรงใจขอโทษทีครับ
วตลอดชีวิต
เอาละครับกล่าว
ฉันช่างโชคดี
ชัยโยพร้อมๆกันนะครับแสดงความยินดีทั้งสามครั้งนะครับ
ได้เคียงข้างเธอ ผ่านร้อนผ่านหนาวมาจนวันนี
ชัย ชัย ชัย้ โย
ขอพูดสักที
หมดแก้วครับขอบคุณครับ
ดีใจที่พบเธอ
เอ่อจะบอกว่า เตยบ่แม่นคนคนที่ดีที่สุด แต่ว่าก็สิอยู่เคียงข้างตลอดไป โอ้ยปรบมือค่ะ